การเตรียมตัวเพื่อเข้าสัมภาษณ์ศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์แบ่งออกเป็นหลายสาขา อาทิเช่น วิศวกรรมการบินและอวกาศยาน เครื่องกล เคมี ไฟฟ้า โยธา คอมพิวเตอร์ เมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สิ่งแวดล้อมเหมืองแร่ เป็นต้น สำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ตอนสัมภาษณ์คำถามส่วนใหญ่ที่ต้องเจอแน่ๆในการสอบสัมภาษณ์ อย่างเช่น มีอาชีพในฝันเป็นอะไร คิดว่าเรียนจบไปแล้วจะทำอะไร หรืออาจจะให้บอกเหตุผลที่เลือกเข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ หรือว่าทำไมถึงเลือกมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ส่วนตัวชอบวิชาอะไร ไม่ชอบวิชาอะไร เพราะอะไร ถ้าเกิดไม่ได้เรียนที่นี่แล้วจะไปเรียนที่ไหน หรือสมมุติว่าถ้าเรียนแล้วเกิดมีปัญหาที่ส่งผลต่อการจบการศึกษาจะทำอย่างไร แล้วก็จะมีเคล็ดลับข้อหนึ่งสำหรับบางคำถาม ในบางครั้งในการสอบสัมภาษณ์เราอาจจะได้รับคำถามที่อยู่นอกเหนือการเตรียมตัว เพราะว่ากรรมการต้องการจะดูความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า พอเราเจอคำถามแบบนี้เนี่ยอย่าตกใจนะคะ เคล็ดลับก็คือให้ลองหยุดคิดใช้เวลาสักนิดในการหาคำตอบที่ดีที่สุดในความคิดของเรา แต่ว่าถ้ายังไม่ทราบจริงๆก็ตอบไปตามตรงว่าไม่รู้นะคะ อย่าตอบไปเฉยๆว่าไม่รู้ แต่ให้พยายามอธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงไม่รู้จะเป็นการดีกว่า เสริมไปด้วยว่าเราจะพยายามกลับไปศึกษาค้นคว้าเพื่อหาคำตอบของคำถามนั้นมาให้ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความใฝ่รู้ของเราอีกด้วย คำถามบางคำถามอาจจะออกแนวกดดันนะคะ ยกตัวอย่างคำถามประเภทนี้นะคะ อย่างเช่น ถ้าถามว่าคณะนี้เรียนยากนะ ทั้งฟิสิกส์ ทั้งแคลคูลัส คุณจะเรียนไหวเหรอ ดูท่าทางแล้วไม่ค่อยไหวนะ แน่ใจหรือเปล่า อ่า ให้เราตอบไปอย่างมั่นใจว่าไหว อ่า ถ้าเราได้เข้ามาเรียนในคณะนี้แล้ว เราจะตั้งใจและพยายามให้ดีที่สุด คำตอบสามแบบที่ควรหลีกเลี่ยง แบบแรกก็คือตอบเหมือนไม่เต็มใจเรียน ข้อสองคือตอบแบบที่แสดงให้เห็นถึงความไม่ปกติทางจิตใจ แล้วก็ข้อสามคือตอบแบบก้าวร้าว หรือว่าน้องๆอาจจะถามอาจารย์กลับก็ได้นะคะ อย่างเช่นไม่เข้าใจเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคณะที่จะเรียน อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหอพักทุนการศึกษาสวัสดิการ วิชาที่เรียนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้หมด เราอาจจะต้องอยู่สัมภาษณ์โดยที่เผชิญหน้ากับคณะกรรมการหลายๆท่าน อาจจะมีความกดดันเกิดขึ้นบ้าง ในการตอบคำถามแต่ละคำถามแบ่งเป็นสามข้อ ข้อแรกคือจะต้องคิดก่อนพูด เวลาฟังคำถามไม่จำเป็นต้องรีบตอบทันที เพราะความคิดแรกอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดนะคะ อาจจะใช้เวลาคิดสักครู่หนึ่งก่อนตอบออกไปอย่างมั่นใจข้อที่สองคือตอบให้ตรงคำถามนะคะ เพราะนี่จะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจฟัง หรือถ้าไม่เข้าใจคำถามก็สามารถถามซ้ำได้เพื่อที่จะได้เข้าใจและตอบได้อย่างถูกต้อง ส่วนข้อสามก็คือตอบแบบเชื่อมโยงคำตอบนะคะ อย่างเช่น นอกจากจะตอบให้ตรงคำถามแล้วเนี่ย เรายังสามารถมีวิธีการพูดเชื่อมโยงคำตอบให้ไปสู่จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็สามารถสอดแทรกแรงจูงใจที่อยากจะเรียนคณะนั้นๆ หรือว่าความเหมาะสมของตัวเราเองที่จะเรียนวิชานั้นด้วย ลองมาดูวิศวะสาขาอื่นกันบ้าง สมมุติถ้าวิศวะเคมี อาจจะถามว่าแก๊สโซฮอล์ทำมาจากอะไร นี้น้องๆทราบกันหรือเปล่าเอ่ย แก๊สโซฮอล์คือแก๊สโซลินกับเอทานอลนะคะ หรืออาจจะถามคำถามเช่น เอ็น จี วี แอล จี พี ย่อมาจากอะไรหรือทำมาจากอะไร อันนี้เป็นตัวอย่างของคำถามวิทยาศาสตร์ วิชาเคมีนะคะ ก็จะมีคำถามคณิตศาสตร์บ้าง อย่างเช่นคำถามง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ไม่ซับซ้อน เช่น หาจุดต่ำสุดเมื่อให้สมการของกราฟมา อาจจะให้น้องๆแก้โจทย์สดๆตรงนั้นต่อหน้าคณะกรรมการนะคะ หรือว่าอาจจะให้ลองวาดกราฟ วาดเส้นหาพื้นที่อะไรอย่างนี้นะคะ สูตรทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ที่ผ่านไปคือข้อแนะนำในการเตรียมตัวสำหรับสอบสัมภาษณ์เข้าคณะวิศวะนะคะ การเตรียมตัวดีทำให้มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในการเข้าศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ